สวัสดีครับผม พบกับซ่องอยู่แบบไทบ้านครับ บ่ได้ลงคลิปมาสองเดือนแล้วครับผม ขาเอ็ดบ่วงส่งลูกค้าอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับคนที่สร้างบ่วงกับผมไปดักครับ เป็น บ่วงดีดครับผม ดีดแบบนี้ครับ เอ็ดจากสายคาดมอเตอร์ไซค์ครับผม แกะออกสี่เส้น แล้วมาปั้นรวมกันครับ เป็นเส้นเดียวครับ วิธีการดักกับบ่ยากครับผม ดักประมาณกระป๋องกาแฟเข้าได้ก็พอครับ บ่ต้องดักบ่วงใหญ่เด้อครับ ประมาณนี้ครับ เวลาหนูย่างมาครับ เอาหัวซุบเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อยครับผม ไปเบิ่งวิธีการดักเลยครับผมว่าสิดักแบบใดครับ นี่ครับผม ย่างมาพอ หอยมีคนใส่แล้วครับ ทางบ้านผมกับหนูบ่ค่อยหลายครับผม เบิ่งข่วยหนูก็ ข่วยเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าสิได้ใส่บ่ครับมื้อนี้ครับ ว่าสิได้ดักบ่ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เห็น ทางหนูแล้วครับ นี่ครับหอยมันแล่นเข้าไปทางในนี่แหละครับ ก็สิใส่ตรงนี้แหละครับผม วิธีการดักเด้อครับ สำหรับคนที่สร้างบ่วงกับผมไปครับ มือหนึ่งจับไม้ไว้ครับผม จับตรงไม้ไว้ มือหนึ่งจับตรงบ่วงนี่ครับ ดึงมาแบบนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ บ่ต้องเอ็ดบ่วงใหญ่ครับผม ดักประมาณ กระป๋องกาแฟเข้าได้ก็พอครับ นะครับ อย่าให้มันดีดเร็วไหลนะครับ ถ้ามันดีดเร็ว หักเป็นมุมขึ้นแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ หักเป็นมุมไว้ครับ นี่ครับ บ่ต้องให้ดีดเร็วครับ บางคนมักดีดเร็ว หักมุมตรงนี้ลงครับผม หักมุมตรงนี้ลง ให้มันเป็นเส้นเรียบแบบนี้ครับ ดีดเร็วแบบนี้ครับ แต่สำหรับผม มักดีดช้าครับผม หักเป็นมุมแบบนี้ครับ กะว่าให้หนูเอา หัวมันมาซุบเข้านี่ ตำแล้ว ถือรวดนะครับ ประมาณกระป๋องกาแฟครับผม เสียบลงไปครับ ห่างจากพื้นก็ประมาณนิ้วมือนึงครับผม บ่ต้องขึ้นอย่างไรครับ มือหมานกับหมานมือบ่หมานกับบ่หมานครับผม สำหรับคลิปนี้ใส่ให้เบื้องหลังเดียวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าจังมาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิมีตัวบ่ครับ ใส่ไว้ทั้งเบิด สี่หลังครับผม ใส่บ่หลายครับ บ่มีหม้องใส่ครับผม ลุ้นกันตอนเช้าครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิได้ตัวบ่ครับ ว่าสิออกมาเบิ่งอยู่ครับเมื่อคืนนี้ อากาศมันหนาวครับ เลยบ่ได้มาครับผม ถึงใส่ไว้บ่หลายหลังครับ ใส่ไว้สี่หลังครับผม บ่รู้สิมีตัวบ่ครับ คือบ่น้อ นี่ครับผม หลังนึงใส่ไว้นี่ครับ บ่ถือครับผม บ่วงดีดครับ แสดงว่ามีหนูอยู่ครับพี่น้อง เอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ ไหมก็เป็นไหมเก่าเขาเจ้าครับ หลังนี้ก็ดีครับผม เห็นไหมครับ สงสัยเป็นหนูน้อยครับ เพราะว่าผมใส่บ่วงแง่ครับผม เหลืออีกสองหลังครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไม่ได้กินบ่ครับมื้อนี้ เอ้าหลังนี้บ่วงไปไสน้อครับ บ่วงหายครับผม อืม เอาเดี๋ยวจึงกลับมาหาเบิ้งครับ นี่ครับหมายไว้นี่ครับผม บ่วงก็ใส่ไว้นี่แหละครับ นี่ครับหลังนึงครับบ่มาครับ เอาขออนุญาตไปตามหาหลังนั้นก่อนครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับผม ใส่ไว้นี่แหล้วครับ นี่ครับหมายครับ บ่รู้เสียไปไสครับผม หาซอกจนเมื่อยแล้วครับ เอาพี่น้องมือหน้าแก้มือใหม่ครับ นี่ครับหอยหนูถือครับ หอยพันยาอยู่แถวนี้แล้วครับ ผมก็ดักไว้นี่ครับผม ย่างหาหมดแล้วครับแถวนี้ครับ บ่มีครับผม ย่านแม่นหมาอยู่เด้อครับ ครับ หมานั่นนะครับ บ่หมากับแมวครับ เอาไปกินครับผม โอ้อีหลีพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับผม โอ้หมาลากมากินครับ นี่ครับผม ไปไหม โอ้ หอยหมากัดครับพี่น้อง พูดนะครับใส่อยู่พูดนะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผม นี่ครับ วายุหาบ่เห็นครับ เสียเสียไปใส่ดอกสนอง สรุปผลงานเช้านี้ครับผม ตัวหนึ่งครับ ถือว่าใส่สวยงามอยู่ครับ เกือบบ่ได้กินครับผม หมาคาบมาก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ เว้าผิดขอโทษถ้าโกรธขออภัยครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม